ปิดกรีดปิดพักหน้ายางจะทาพาราไวท์หรือว่าทาปูนแดงอย่างไหนถึงจะดีกว่ากันในคลิปนี้ผมจะมาเปรียบเทียบให้เห็นกันหมัดต่อหมัดประเด็นต่อประเด็นครับ สวัสดีครับผมภูมิครับถ้าใครเพิ่งดูวิดีโอของผมเป็นครั้งแรกในวิดีโอนี้เลยนะครับเนื้อหาสาระต่างๆที่ผมทำเป็นวิดีโอไม่ว่าจะเป็นใน YouTube หรือว่า Facebook นะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการทำสวนยางซึ่งผมได้รวบรวมข้อมูลทางวิชาการนะครับแล้วก็ประสบการณ์ที่ผมทำสวนยางมานะครับเอามาถ่ายทอดเป็นความรู้ลงในวิดีโอลงใน Facebook ลงใน YouTube ครับซึ่งหลายๆเรื่องนะครับไม่สามารถหาได้จากช่องทางอื่นๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ครับและใครที่ยังไม่เคยดูนะครับดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมไปย้อนดูวิดีโอที่เป็นประโยชน์อีกหลายๆวิดีโอในทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube Channel ของผมนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงการเปรียบเทียบระหว่างการทาปิดกรีดช่วงพักหน้ายางนี่นะครับว่าการที่เราจะทาพาราไวท์หรือว่าทาปูนแดงเนี่ยอย่างไหนมันจะให้ผลยังไงแบบไหนมันดีกว่ากันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับเพื่อเป็นข้อมูลนะครับว่าที่ผ่านมาหรือว่าตอนที่ทำอยู่ตอนนี้ครับเรา ทาอะไรหรือเปล่าครับช่วงปิดกรีดนะครับทาหรือไม่ทานะครับถ้าทาเนี่ยทาอะไรนะครับผมก็อยากจะรู้ข้อมูลตรงนี้เหมือนกันว่าในช่วงปิดกรีดเนี่ยเราทำยังไงกันทาหรือไม่ทานะครับ เอาละครับสำหรับประเด็นของการทาพาราไวท์ในช่วงปิดกรีดกับปูนแดงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบกันแต่ละเรื่องเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปเเรื่องเกี่ยวกับการทาพาราไวท์ในช่วงปิดกรีดไปแล้วครับว่าทาพาราไวท์ในช่วงปิดกรีดเนี่ยมันจะได้ผลเรื่องของอะไรไปย้อนดูตอนที่จบจากคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ตอนท้ายของวิดีโอให้นะครับหรือว่ากดดูที่การ์ดด้านบนนะครับอันนี้สำหรับใน YouTube นะครับสำหรับ Facebook ก็คงต้องไปย้อนดูในเพจนะครับหรือว่า YouTube Channel ของผมเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้บนรายละเอียดของโพสต์นะครับ สำหรับข้อมูลที่จะพูดในวันนี้นะครับก็มาเปรียบเทียบกันเลยครับว่าระหว่างปูนหรือว่าดินแดงดินทาหน้ายางเนี่ย กับพาราไวท์หลังจากที่ทาแล้วเนี่ยครับมันให้ผลเรื่องของอะไรเปรียบเทียบกันแต่ละเรื่องครับ เรื่องที่หนึ่งครับเรื่องของราคา แน่นอนครับเมื่อเปรียบเทียบกันเรื่องของราคาอย่างเดียวครับดินทาหน้ายางหรือว่าปูนแดงเนี่ยถูกกว่าพาราไวท์อย่างมากเลยนะครับถูกกว่าอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในรอบนี้ครับ พาราไวท์ต้องแพ้ไปอย่างแน่นอนครับ ส่วนในเรื่องที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของการป้องกันและรักษาเชื้อราโรคราที่เกิดขึ้นที่หน้ายางครับสำหรับการป้องกันเชื้อราเนี่ยนะครับ สำหรับตัวพาราไวท์เองแล้วเนี่ยมีตัวยาและป้องกันรักษาและกำจัดเชื้อราอยู่ในตัวอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งกระบวนการป้องกันและรักษาเนี่ยสามารถทำได้ครับในขณะที่ปูนแดงดินหรือว่าดินทาหน้ายางหลายๆยี่ห้อทุกวันนี้นะครับก็มีการใส่ตัวยาเพื่อเป็นการป้องกันและรักษาเชื้อราอยู่แล้วครับเพราะว่าตัวปูนแดงเนี่ย หรือว่าดินทาหน้ายางเนี่ย ก็เป็นตัววัตถุประสงค์หลักที่จะมาใช้เพื่อการป้องกันและรักษาเชื้อราอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ผมขอให้แบบแฟร์ๆครับเอาแบบเสมอกันก็แล้วกันครับ เรื่องที่สามครับการปิดแผลบาดหมายถึงว่าการงอกของเนื้อขึ้นมาปิดแผลที่เราเคยกรีดบาดเนี่ยนะครับ กับการที่มันจะเสริมเปลือกขึ้นเปลือกมาใหม่ให้มันหนาสมบูรณ์เนี่ยนะครับว่าอย่างไหนถึงจะเหนือกว่ากันครับระหว่างปูนหรือว่าดินทาหน้ายางกับพาราไวท์ครับแน่นอนครับในข้อนี้ครับปูนเนื่องจากว่ามีวัตถุมีวัตถุประสงค์หลักอย่างเดียวก็คือเรื่องของการป้องกันและรักษาเชื้อราครับเรื่องของสารอาหารเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านั้นจึงไม่ได้มีผสมมาอยู่ในปูนหรือว่าดินทาหน้ายางครับแต่ในขณะที่พาราไวท์เนี่ยมี ไคโตซานมีสารอาหารต่างๆนะครับที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นและการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อเจริญนะครับทำให้การปิดบาดแผลการปิดแผลที่เรากรีดบาดเนี่ยเกิดขึ้นได้ดีขึ้นเร็วขึ้นสมบูรณ์ขึ้นนะครับจะเห็นได้จากการเสริมของเปลือกที่มันเร็วขึ้นหนาขึ้นนะครับในประเด็นนี้ข้อนี้เองนะครับจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้พาราไวท์ชนะไปในข้อนี้ครับ เรื่องที่สี่ครับคือเรื่องของการ ใช้หลังกรีดครับเมื่อเราถึงรอบกลับมากรีดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วมันจะเป็นยังไงครับระหว่างการทาปูนทาดินทาหน้ายางกับพาราไวท์ครับว่า หลังจากที่ทาไปแล้วครับกลับมากรีดใหม่ความนิ่มของเปลือกน้ำยางจะออกเร็วไหมนะครับสำหรับข้อนี้นะครับคนที่เคยใช้พาราไวท์หรือว่าผมเคยทำคลิปอธิบายเอาไว้ครับก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าหลังจากที่เราทาพาราไวท์ในช่วงพักกรีดหรือว่าปิดกรีดเอาไว้เนี่ยแล้วเรากลับมากรีดใหม่ใต้รอยกรีดก็จะบางมากครับส่วนที่แข็งที่แตกเนี่ยจะบางมากแล้วก็เปลือกจะนิ่มมากหลังจากกรีดครับทำให้เราก็ได้น้ำยางเร็วขึ้นด้วยครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้นะครับสำหรับการที่ทาแล้วผลที่ได้หลังจากการทาในช่วงที่มันเปิดกรีดพาราไวท์ย่อมชนะแบบขาดลอยครับเพราะว่าปูนนั้นไม่สามารถทำให้รอยกรีดนั้นคงสภาพความนิ่มอยู่ได้ครับพาราไวท์จึงชนะไปในข้อนี้ครับ สุดท้ายมาสรุปกันนะครับว่า แล้วตกลงเราควรจะใช้อะไรนะครับในการทาช่วงปิดกรีดนี้นะครับถ้าเราคาดหวังในเรื่องของการป้องกันและกำจัดเชื้อราหรือว่ารักษาเชื้อรานะครับผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วครับว่าทาปูนแดง เอ่อเกี่ยวกับการทาปูนแดงนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้นะครับว่า ทาหรือไม่ทาจำเป็นไหมในสำหรับการทาปูนแดงทาดินทาหน้ายางในช่วงปิดกรีดเนี่ยนะครับซึ่งการทาหน้ายางในช่วงปิดกรีดถ้าเราหวังเรื่องของการป้องกันเชื้อราซึ่งมันเป็นช่วงที่ไม่ได้จำเป็นในการในช่วงนั้นนะครับเพราะเรามักจะพักกรีดในช่วงหน้าแล้งนะครับและกว่าจะกลับมากรีดใหม่เนี่ยหน้ายางก็แห้งซึ่งต้านทานต่อโรคได้ดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองในแง่ของราคาอย่างเดียวคนที่ตัดสินใจด้วยราคานะครับก็คงต้องใช้ ปูนแดงหรือว่าดินทาหน้ายางครับแต่ถ้าใครมองถึงความมุ่งหวังที่บอกว่า ในระหว่างนี้นะที่พักกรีดเนี่ย จะต้องการซ่อมบาดแผลที่มันเคยกรีดบาดเอาไว้ให้มันปิดได้ดีขึ้นเพื่อป้องกันนะครับเชื้อโรคเชื้อราที่เข้าไปสู่แกนไม้น้ำที่ซึมเข้าแกนไม้ทำให้มันผุนะครับเสียหายหรือว่าต้องการให้มันเปลือกที่มันขึ้นใหม่เสริมขึ้นมาหนาสมบูรณ์เนี่ย นะครับเปลือกที่ขึ้นไปแล้วนะครับเคยกรีดไปแล้วกลับขึ้นมาใหม่หนาสมบูรณ์นะครับนอกจากจะให้ปุ๋ยทางดินแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งว่ารักษาสภาพความนิ่มของแผลใต้รอยกรีดนะครับเพื่อเวลาที่เราพักไปหนึ่งเดือนสองเดือนถ้ามีการทาแบบต่อเนื่องเนี่ยแล้วก็กลับมากรีดใหม่ในช่วงเวลาเปิดกรีดเนี่ยแผลกรีดมันยังนิ่มอยู่แล้วก็เห็นน้ำยางอย่างเ เร็วขึ้นหลังจากที่กลับมาเปิดกรีดเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพิจารณาจากเหตุผลอื่นๆนอกจากเรื่องของราคาแล้วนะครับตัวพาราไวท์ยังสามารถตอบโจทย์เรื่องราวเหล่านี้ได้ดีกว่าปูนหรือว่าดินทาหน้ายางอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะตัดสินใจว่า จะยอมลงทุนเพื่อที่จะได้ผลสิ่งเหล่านั้นกลับมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสริมเปลือกออกดีเปลือกนิ่มปิดแผลบาดพวกนี้ครับการใช้พาราไวท์ย่อมคุ้มค่ากว่าอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นการตัดสินใจเพื่อที่จะใช้พาราไวท์นั้นให้ผลประโยชน์ได้มากกว่าปูนทาหน้ายางดินทาหน้ายางอยู่แล้วครับ แล้วก็ในคลิปต่อไปครับผมจะมาพูดถึงสรุปวิธีการใช้งานพาราไวท์ในช่วงปิดกรีดครับว่าทายังไงให้ได้ผลอย่างที่ผมว่าเนี่ยนะครับได้ผลเรื่อง สามสี่ เรื่องที่ผมพูดมาเนี่ยทายังไงรอดูในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ